สอนละเอียดมาก บอกทุกอย่างไว้แล้วในคลิปนี้ค่ะ เอาไว้ทำกินก็ได้หรือว่าจะทำขายยังได้เลยค่ะ สูตรนี้ใช้ทำเป็นข้าวซูชิธรรมดาได้นะคะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะ นำข้าวญี่ปุ่นมา 500 กรัม หรือว่า 2 ถ้วยตวงนะคะ ถ้วยตวงที่ป้าใช้อยู่ซื้อมาจากไดโซะค่ะ ราคา 60 บาท ข้าวญี่ปุ่นป้าใช้ตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์ ถุงนี้ 1 กิโลประมาณ68-69 บาทประมาณนี้ค่ะ พอดีทิ้งใบเสร็จไปแล้ว ถ้าใครจะทำขายนะคะ ซื้อแบบถุง 5 กิโลก็ได้ค่ะ มีมากมายหลายยี่ห้อให้เลือกเลย หาซื้อได้แบบว่าตามแมคโครก็มีนะคะ หรือว่าร้านที่เขาขายวัตถุดิบทำซูชิอะค่ะ ถุงหนึ่ง 5 กิโลจะประมาณ200 นิดๆนะคะ ถ้าซื้อที่แมคโคร เติมน้ำลงไปค่ะ แล้วล้างข้าวหรือว่าซาวข้าวนะคะ สัก 3-4 รอบป้าเคยทำคลิปที่ทำเป็นซูชิไปแล้วนะคะ
จริงๆ
คลิปนี้เนี่ยเอาสูตรจากคลิปนั้นแหละค่ะมาปรับนิดหน่อย บางตำราเขาบอกว่าให้เอาข้าวขึ้นมาขัดเบาๆแบบนี้ค่ะ บางตำราก็บอกว่าให้ใช้อุ้งมือกดข้าวเบาๆเร็วๆแบบนี้ค่ะ สะดวกแบบไหนทำแบบนั้นแล้วกันเนาะ เทน้ำทิ้งค่ะ น้ำแรกเนี่ยมันจะออกมาขุ่นๆหน่อยนะคะ ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ 3-4 รอบ ซาวน้ำหลายรอบขนาดนี้วิตามินไม่หายไปหรอ ก็คงมีหายไปบ้างแหละเนาะข้าวญี่ปุ่นเขาจะมีบางแบบนะคะ ที่สามารถหุงได้เลยโดยไม่ต้องมาซาวแบบนี้ค่ะ ยังไงลองอ่านที่ข้างถุงดูแล้วกันนะคะ อันนี้ซาวไปแล้ว 3 รอบจะเห็นได้ว่าน้ำที่ซาวข้าวเนี่ยใสขึ้น นำข้าวที่ซาวแล้วเทลงในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ จริงๆแล้วควรจะเอาข้าวที่ซาวเรียบร้อยแล้ว เทใส่กระชอนแล้วตั้งทิ้งไว้สักพักให้สะเด็ดน้ำถึงเอาข้าวมาเทใส่หม้อหุงข้าว วันนี้แอบลัดขั้นตอนนิดนึงนะคะ แต่ผลออกมาก็ยังโอเคอยู่ค่ะตามปกติทั่วไปการหุงข้าวญี่ปุ่นอัตราส่วนระหว่างข้าวต่อน้ำจะอยู่ที่ 1 ต่อ 1.2 แปลว่าถ้าใช้ข้าว 1 กิโลจะใช้น้ำ 1.2 ลิตร แต่วันนี้ป้าใช้ข้าวแค่ครึ่งกิโลก็ใช้น้ำ 0.6 ลิตร หรือว่า 600 ml นะคะ ลองวัดด้วยนิ้วมือนะคะ ซึ่งมาตรฐานมากก็เนี่ยค่ะจะประมาณ 1 ข้อนิ้ว อ่ะไม่เห็นข้ออีก เนี่ยค่ะจิ้มลงไปก็จะประมาณ 1 ข้อนิ้วแบบนี้นะคะบางตำราบอกให้หุงข้าวด้วยน้ำแร่ อันนี้ป้ายังไม่เคยทดลองเด้อ แช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้ 30-40 นาทีค่ะ ก็มีบางตำราอีกนะคะ บอกว่าจะไม่แช่ข้าวก็ได้ หุงเลยก็ได้ บางตำราก็บอกว่าถ้าจะไม่แช่ข้าวจะหุงเลยให้เพิ่มน้ำลงไปอีกนะคะ ซึ่งพวกนี้ป้าไม่เคยทดลองนะคะ ป้าเคยทำแต่แบบแช่ข้าวระหว่างแช่ข้าวมาทำน้ำปรุงข้าวกันดีกว่าค่ะ ใช้น้ำตาลทราย 40 กรัม หรือถ้าจะตวงก็ 3 ช้อนโต๊ะกับอีก 1 ช้อนชา ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชา ถัดมาค่ะ มิริน 1 ช้อนชากับอีกเศษ1/4ช้อนชา ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีขายหาไม่ยากนะคะ ขวดหนึ่งถ้า 300 ml ก็ประมาณ100กว่าบาทค่ะ ต่อกันที่น้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลิ 60 ml หรือว่า 4 ช้อนโต๊ะ ห้างทั่วไปมีขายแมคโครมีขายค่ะ อย่างคลิปนี้ป้าใช้ของที่ซื้อมาจากแมคโครนะคะ ใครไม่ชอบเปรี้ยวลดปริมาณของตัวน้ำส้มสายชูตัวนี้ลงได้นะคะ ฉลากอันนี้เป็นแบบเก่านะคะ ล่าสุดเขาเปลี่ยนฉลากแล้วค่ะ ขวดหนึ่ง1 ลิตรประมาณ 40 กว่าบาทค่ะ ตั้งไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด บางตำราก็ไม่ต้มนะคะ แต่ว่าป้าเคยทำแต่แบบต้มแบบนี้นะ ใครกลัวเปรี้ยวไปอาจจะใช้น้ำส้มสายชูแค่สัก 40 ml ก่อนก็ได้ค่ะ ต้มแบบนี้ แล้วตอนเอาไปปรุงรสข้าวถ้ารู้สึกว่าเปรี้ยวน้อยไปค่อยเติมเพิ่มตอนนั้นก็ได้ น้ำปรุงสูตรนี้เมื่อทำแล้วลองชิมเทียบกับข้าวห่อสาหร่ายแบบนี้ที่มีขายทั่วไปตามร้านสะดวกซื้อ สูตรนี้จะออกเปรี้ยวมากกว่าของร้านสะดวกซื้ออยู่นิดนึงค่ะ ตัวป้าโอเคกับรสชาติของน้ำปรุงอันนี้แล้วนะคะ แต่ว่าบอกเผื่อไว้เผื่อใครไม่ชอบเปรี้ยวเหมือนป้าหลังจากต้มจนน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ ให้ความร้อนไฟอ่อนต่ออีกสัก 2-3 นาทีค่ะ จากนั้นปิดเตาแล้วตั้งทิ้งไว้จนเย็นก่อนใช้งาน หลังแช่ข้าวครบเวลาแล้วนะคะ นำข้าวแล้วก็น้ำที่แช่ข้าวอยู่อันนั้นน่ะนะคะ ไปใส่หม้อหุงข้าวเลยค่ะ แล้วหุงตามปกติไม่ต้องเทน้ำออกไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มแล้วนะคะ หลังหุงข้าวเสร็จค่ะ ก็คุยข้าวขึ้นมาสักหน่อยนึงแบบนี้ จากนั้นนำข้าวที่ได้นะคะ เทใส่ชามที่จะใช้ผสมกับน้ำปรุงค่ะ original เลยเนี่ยเขาจะใช้เป็นอ่างไม้ถังไม้อะค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นจานเป็นถาดก็ได้ หรือทำกินเองเอาแบบง่ายๆ จะปรุงรสในหม้อหุงข้าวเลยก็ยังได้นะ ทัพพีก่อนใช้ห่อด้วยแรปพลาสติก หรือว่าจะใช้เป็นถุงแกงห่อแบบป้าก็ได้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวติด ไม่อย่างนั้นมันล้างยาก คุยข้าวให้ข้าวกระจายตัวค่ะ ให้ข้าวคลายร้อนลงนิดนึงค่ะ จากนั้นเทน้ำปรุงรสลงไป ให้ข้าวคลายร้อนแต่ข้าวยังร้อนอยู่นะคะ ข้าวจะไม่เย็นสนิทนะ หลังจากเทน้ำปรุงลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ตัวน้ำปรุงอาจจะแบ่งใส่สัก 2-3 รอบก็ได้ เทน้ำปรุงใส่แล้วคน เทน้ำปรุงใส่แล้วคน ทำแบบนี้จนกระทั่งน้ำปรุงรสที่เตรียมไว้หมด ใครไม่อยากทำน้ำปรุงรสเองนะคะ ก็สามารถซื้อที่เขาทำสำเร็จได้ อย่างแมคโครเขาก็มีขายค่ะ เป็นขวดเลย ปริมาณการใส่ก็อ่านจากข้างขวดเขาดูนะจ๊ะ ในการเติมน้ำปรุงเนี่ยอาจจะเติมลงไปแล้วก็ชิมไปก็ได้นะคะ ถ้าคิดว่ารสชาติมันโอเคแล้วจะหยุดเติมก็ได้ไม่ต้องเติมหมดก็ได้ค่ะ คืองี้นะคะ ข้าวญี่ปุ่นเขาจะมีความเหนียวความหนึบมากกว่าข้าวไทย ดังนั้นเนี่ยอาจจะดูเหมือนเฮ้ยป้าหุงแฉะไปหรือเปล่าทำไมข้าวเกาะกันเป็นก้อนไม่ใช่นะคะ เพราะว่าข้าวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ได้ออกมาร่วนเหมือนข้าวไทยเด้อนำผ้าขาวบางหรือผ้าสะอาดๆค่ะ คลุมข้าวแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้งาน มาดูไส้ที่ใส่ด้านในกันบ้างค่ะ วันนี้ป้าเลือกใช้จะมีไข่ปลานะคะ บางคนก็จะเรียกว่าไข่กุ้ง ตัวนี้แมคโครมีขายค่ะ ครึ่งกิโล 289 บาท เป็นแบบแช่แข็งนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ยำสาหร่าย แมคโครมีขายเหมือนกันค่ะ ถุงหนึ่ง179 บาท น้ำหนัก 1 กิโลกรัมค่ะ เป็นแบบแช่แข็งเช่นกัน ถัดมาค่ะ ปูอัดตัวนี้หาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไปก็มีขายนะคะ ส่วนใหญ่ป้าจะใช้ของเบนโตะแต่คลิปนี้ป้าใช้ตัวนี้ค่ะ ซื้อมาแพ็คหนึ่ง35 บาท มี 20 แท่ง ซื้อจากตลาดสดทั่วไปอะนะคะ ปูอัดก่อนใช้งานสามารถนำไปนึ่งหรือลวกแล้วซับให้แห้ง จากนั้นฉีกเป็นเส้นๆค่ะ ไม่อยากฉีกจะหั่นก็ไม่ว่ากัน อีกหนึ่งตัวค่ะ มายองเนส จะเอาไว้ผสมเพิ่มรสชาตินะคะ ป้าใช้เป็นมายองเนสของ QP ถ้าซื้อแบบถุงถุงละ 1 กิโลที่แมคโครมีขายค่ะ ราคาถุงหนึ่ง125 บาท ป้าใช้แบบถุงสีเหลืองนะจ๊ะ ยี่ห้ออื่นใช้ได้เลือกได้ตามความชอบเลยค่ะ พอดีป้าชอบยี่ห้อนี้ ไส้ด้านในปรับเปลี่ยนตามความชอบได้เลยนะคะ อย่างเช่นจะเป็นพวกทูน่า เป็นกะเพรา เป็นหมูย่าง เป็นหมูปิ้ง แล้วแต่เลยค่ะ ตัววัตถุดิบพวกนี้นะคะ จริงๆเขาจะมีร้านที่ขายวัตถุดิบทำซูชิโดยเฉพาะอะค่ะ ราคามันจะถูกกว่านี้นะคะ
แต่ถ้าหาซื้อไม่ได้ไปแม็คโครก็ไม่สะดวก
เดี๋ยวนี้สั่งซื้อออนไลน์ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ ลองเลือกหาซื้อดูนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะหาลิงก์ร้านค้าที่เขาขายออนไลน์ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันค่ะ ไส้ด้านในผสมตามความชอบได้เลยนะคะ อย่างเช่นคลิปนี้ป้าจะใช้เป็นไข่ปลาผสมกับมายองเนส อันนี้เป็นสำหรับ 1 ชิ้นนะคะ ใช้ไข่กุ้ง เอ้ย ไข่ปลาประมาณเกือบๆ2ช้อนนะคะ ชั่งน้ำหนักดูได้ 10 กรัม แล้วก็มายองเนสนิดหน่อยค่ะ ชั่งดูแล้วใช้มายองเนสไป 5 กรัม ชอบมากใส่มากกว่านี้ได้นะคะ จากนั้นทำการผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วพักไว้ก่อน อีกหนึ่งไส้ค่ะ คือปูอัดแล้วก็มายองเนส ผสมตามชอบเหมือนกันนะคะ ป้าใช้ปูอัด 1 แท่งค่ะ ผสมกับมายองเนสประมาณ 1 ช้อนหรือว่า 5 กรัม ตัวสาหร่ายที่ใช้ห่อป้าใช้ตัวนี้นะ ซื้อมาจากแมคโคร แพ็คนี้มี 50 แผ่น ราคา 179 บาท แล้วเขามีบล็อกทำข้าวสามเหลี่ยมแถมมาด้วยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อต่างหาก วิธีห่อทำตามหลังซองเขาได้เลยนะคะ เริ่มจากหันด้านที่มีเลข1เข้าหาตัว เลข1อยู่ตรงนี้นะคะ ที่ลูกศรชี้ พลิกกลับด้านค่ะ เอาเลข1คว่ำลง เอาบล็อกที่แถมมานะคะ วางลงไป มือ บล็อก หรืออุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้สัมผัสกับข้าว แนะนำว่าให้ชุบในน้ำสะอาดนะคะ ถ้าเป็นน้ำต้มสุกได้ก็จะดี หรือว่าใช้เป็นน้ำขิงดองก็ได้นะคะ ช่วยเพิ่มรสชาติด้วย ใส่ข้าวที่ปรุงรสแล้วลงไปในพิมพ์ค่ะ เกลี่ยให้ทั่ว ไม่ถนัดตะเกียบใช้เป็นช้อนก็ได้นะคะ ใส่ไส้ที่เตรียมไว้ลงไป พูดเรื่องสาหร่ายที่ใช้ห่อข้าวนิดนึงค่ะ ใครไม่สะดวกไปแมคโครสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ มีขายเยอะแยะเลยค่ะ สั่งซื้อบล็อกแยก สั่งซื้อสาหร่ายแยกอะไรแบบนี้ ในเน็ตมีขายเยอะเลยนะ เดี๋ยวจะหาลิงก์แล้วรวบรวมไว้ให้ในช่องคอมเมนต์แล้วกันนะจ๊ะ ใส่ข้าวปิดทับไส้อีกทีนึงค่ะ ตัวข้าวที่ปรุงรสแล้วเนี่ยนะคะ ป้าลองชั่งดูใช้ไปประมาณ 100 กรัมถึง 105 กรัมต่อชิ้น เสร็จแล้วก็ทำการกดค่ะ
ย้ำอีกทีตัวกดบล็อกกดแถมมาจากสาหร่ายนะคะ จากนั้นเอาบล็อกออก พับมุมสองข้างเข้ามา พลาสติกของสาหร่ายสองฝั่งนี้จะต้องไม่ทับกันนะคะ เพื่อที่ว่าตอนแกะจะได้แกะง่ายๆ เสร็จแล้วจับข้าวพลิกตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วพลิกพับลงอีกรอบนึง หมุนข้าวเอาด้านแหลมขึ้น พับมุมสองฝั่งเข้ามาแล้วแปะสกอตเทป สกอตเทปควรจะแปะอยู่แนวนี้นะคะ เวลาแกะกินจะได้แกะง่ายๆเช่นกัน
พลิกกลับด้านมาดูอีกฝั่งนะคะ เบอร์1ที่ตอนแรกคว่ำหน้าไว้จะมาอยู่ตรงกลางของสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ บางทีห่อไม่ดีติดเทปผิดที่ องศาของการห่อไม่ได้ มันจะทำให้แกะกินยากค่ะ อย่างชิ้นนี้แปะสกอตเทปด้านหลังผิดตำแหน่งค่ะ ทำให้ตอนที่จะลอกออกมากินนะคะ มันลอกยากค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย มันไปติดตรงเทปแบบนี้ แนะนำว่าลองห่อดูสัก1อันดูก่อนค่ะ แล้วลองแกะดูว่ามันแกะออกมากินง่ายหรือยากแบบไหน ถ้าแกะยากก็ลองมาดูค่ะว่าเราห่อผิดตรงจุดไหนหรือเปล่า ตัวอย่างค่ะชิ้นนี้ห่อไม่ดีค่ะ ดึงพลาสติกออกมายากแถมข้าวหลุดติดพลาสติกออกมาด้วยค่ะ ดูสีเละเลย ค่อยๆสังเกตแล้วปรับดูนะคะ ไส้ด้านในสามารถใส่หลายๆไส้รวมกันในชิ้นเดียวกันได้เด้อ หลังห่อเสร็จก็อาจจะหาสติกเกอร์มาแปะเพื่อบอกว่าด้านในเป็นไส้อะไร อย่างเช่นอันนี้ไส้กวางเรนเดียร์ ไส้ฮิปโป ปลาโลมา เพนกวิน ทีเร็กซ์ อันนี้เพื่อนป้าเอง อ่ะ ไร้สาระตลอดอีกแล้วนะคะ หลังห่อเสร็จป้าทดลองเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาดู 2 วันนะคะ ไม่เสียค่ะ เก็บได้นานกว่านี้ไหม อันนี้ไม่เคยทดลองนะจ๊ะ เคยทดลองแค่ 2 วัน ยังไงลองทดสอบด้วยตัวเองอีกทีนะคะ เพราะว่าไส้ด้านในที่แตกต่างกันก็อาจจะทำให้ระยะเวลาที่เก็บรักษาต่างกัน ถัดมาค่ะ มาดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ เริ่มที่ตัวต้นทุนวัตถุดิบข้าวแล้วก็น้ำปรุงกันก่อนนะคะ ข้าวญี่ปุ่น 34 บาท 50 สตางค์ คิดจากข้าวญี่ปุ่นถุงหนึ่ง 69 บาท 1 กิโล ใครอยากลดต้นทุนซื้อแบบถุง 5 กิโลได้ค่ะ น้ำตีไป2บาทนะคะ รวมน้ำที่ใช้ซาวข้าวแล้วก็น้ำที่ใช้หุงข้าว มิริน4บาท น้ำส้มสายชูหมัก2บาท70สตางค์ เกลือกะเอาว่า50สตางค์ น้ำตาลทราย1บาท รวม44บาท70สตางค์ ข้าวและน้ำปรุง1สูตรค่ะ สามารถทำเป็นข้าวห่อสาหร่ายสามเหลี่ยมแบบนี้ได้ทั้งหมด12ชิ้น 1ชิ้นจะใช้ข้าวอยู่ประมาณ100ถึง105กรัมนะคะ ถ้าใครจะใช้ข้าวเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่จำนวนชิ้นที่ทำได้ก็จะน้อยลงนะ ถ้าใช้ข้าวประมาณเดียวกับป้าค่ะ ต้นทุนค่าข้าวและน้ำปรุงจะตกอยู่ที่ชิ้นละ3บาท73สตางค์ สาหร่ายแบบที่ป้าใช้ในคลิปนี้นะคะ 50 แผ่น
179 บาท
เขาจะแพ็คมาเป็นซองอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาซอง ไม่ต้องไปหาพลาสติกมาห่อสาหร่ายเพิ่มนะ
ถ้าซื้อมาราคาเท่ากับป้านะคะ ต้นทุนสาหร่ายต่อ1แผ่นจะอยู่ที่3บาท58สตางค์
ร้านวัตถุดิบทำซูชินะคะ ก็จะมีสาหร่ายขายแยกอะค่ะ ไม่ได้มีบล็อกแถมมาให้ราคาอาจจะถูกกว่านี้นิดนึง แผ่นหนึ่งอาจจะตกอยู่ประมาณ2บาทกว่าๆ3บาทอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลองไปหาเลือกซื้อดูได้ หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ แต่อย่าลืมนะ สั่งซื้อออนไลน์มันก็จะมีค่าจัดส่งเพิ่มเข้ามานะจ๊ะ
จากที่คิดมาเมื่อสักครู่ค่าข้าวบวกค่าน้ำปรุงแล้วก็ค่าสาหร่าย รวมกันได้7บาท31สตางค์ต่อชิ้น ต่อกันที่ไส้ด้านในนะคะ เริ่มที่ไส้ไข่ปลามายองเนส ยำนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าไข่กุ้งนะ แล้วแต่ไข่ปลาค่ะ ป้าลองชั่งดูแล้วได้10กรัมนะคะ สำหรับ1ชิ้น ไข่ปลา500กรัม ราคา289บาท อิงจากราคาแมคโครนะคะ ดังนั้นไข่ปลา10กรัมเท่ากับ5บาท78สตางค์ค่ะ ใครอยากลดต้นทุนนะคะ ลดปริมาณไข่ปลาลงได้เลยค่ะ เพราะว่ามันแพงตรงนี้นะ หรือว่าจะเอาไข่ปลาไปผสมกับหน้าอื่นที่มีราคาถูกกว่าค่ะ เช่นปูอัดแล้วก็ใส่ไข่ปลาไปนิดนึงอะไรแบบนี้จ้ะ มายองเนส 5 กรัม 63 สตางค์ ป้าใช้ QP ก็จะราคาสูงนิดนึงนะคะ ใครอยากได้ถูกกว่านี้ใช้ยี่ห้ออื่นได้เลยค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบสำหรับไข่ปลามายองเนส 1 ชิ้นที่ป้าทำนะคะ จะอยู่ที่6บาท41สตางค์ ถ้ารวมต้นทุนตัวข้าวแล้วก็สาหร่ายด้วยแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นสำหรับข้าวห่อสาหร่ายไส้ไข่ปลามายองเนส 1 ชิ้นจะอยู่ที่13บาท72สตางค์ ถ้าเป็นต้นทุนตัวไส้นะคะ เฉพาะไส้ปูอัดมายองเนส จะอยู่ที่2บาท38สตางค์ต่อชิ้น ถ้ารวมตัวข้าวแล้วก็สาหร่ายด้วยแล้วเนี่ย ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นสำหรับข้าวห่อสาหร่ายไส้ปูอัดมายองเนส จะอยู่ที่9บาท69สตางค์ ถ้าเป็นไส้ยำสาหร่ายนะคะ ใช้เปล่าๆไม่ได้ผสมอะไรเลย ยำสาหร่าย 1 ชิ้นชั่งดูแล้วใช้ไปประมาณ 16 กรัมต่อชิ้น ยำสาหร่ายถ้าซื้อแมคโครจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ
179 บาท ใช้ไป 16 กรัมก็เท่ากับ2บาท86 สตางค์
เมื่อไปรวมกับค่าข้าวและสาหร่ายแล้วจะได้เป็นว่าต้นทุนวัตถุดิบรวมต่อ 1 ชิ้นสำหรับข้าวห่อสาหร่ายไส้ยำสาหร่ายจะอยู่ที่ 10 บาท 17 สตางค์ เห็นไหมคะว่าต้นทุนของค่าไส้ที่ต่างกันเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนค่าวัตถุดิบสำหรับข้าวห่อสาหร่ายสามเหลี่ยมแบบนี้ 1 ชิ้นแตกต่างกันไปนะคะ ดังนั้นเลือกไส้กันเอาเองเลยนะว่าอยากได้ไส้อะไร อันไหนมันแพงก็ใส่นิดเดียวค่ะ แล้วไปคละกับสิ่งอื่นๆที่มันถูกกว่าก็ได้ ต้นทุนที่คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้นนะคะ ไม่รวมค่าสติกเกอร์ ใครแถมโชยุวาซาบิก็อย่าลืมบวกเข้าไปด้วย ค่าถุงหูหิ้วค่าอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงไว้ยังไม่ได้รวมเข้าไปนะคะ ใครจะทำขายอย่าลืมบวกพวกนี้ที่ป้ายังไม่ได้คิดให้เข้าไปด้วยค่ะ ราคาขายขายกี่บาทดี อันนี้ต้องอยู่ที่ไส้ด้านในเป็นหลักเลยนะคะ ถ้าเป็นป้าเนี่ยก็คงจะขายที่ราคา 20-25 บาท แล้วแอบลดไส้ลงนิดนึง ใครอยากขายถูกกว่านี้ก็ลองปรับลดปริมาณไส้ดูนะคะ หรือว่าเลือกไส้ที่มีต้นทุนไม่สูง ใครไม่เห็นด้วยกับราคาขายของป้าไม่เป็นไรค่ะ ดูต้นทุนตัวเองเลยนะคะ แล้วบวกกำไรที่พอใจจากนั้นตั้งราคาขายได้เลยจ้า เวลาจะกินง่ายๆเลยค่ะ ดึงแถบที่เป็นเลข1ลงมาค่ะ ดึงส่วนที่เป็นเลข2ออกมา แล้วกินครึ่งนี้ก่อนเลยก็ได้นะคะ สาหร่ายอีกซีกที่ยังไม่ได้แกะจะได้ยังคงกรอบอยู่นะคะ เพราะว่าสาหร่ายเมื่อสัมผัสกับข้าวแล้วเนี่ยเขาก็จะนิ่มลง แต่ถ้าใครคิดว่าไม่ได้ป้ามันไม่ถูกต้อง ก็ดึงพลาสติกเบอร์3ออกเลยค่ะ จากนั้นก็กินได้เลย เอาละค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ